สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาชมแปลงลำไยอีกหนึ่งแปลงนะครับในการทำสารแล้วออกมาสวยงามมากๆนะครับซึ่งปีที่แล้วก็ทำนะครับปีที่แล้วก็เคยได้มาถ่ายแปลงนี้เป็นแปลงของแม่ของน้องหญิงนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูว่าพาไปดูนะครับว่าบรรยากาศ เป็นยังไงบ้างดอกสวยขนาดไหนณวันนี้ดอกเริ่มทยอยบานแล้วครับและเราก็จะมาวางแผนกันว่าครั้งหน้าเราจะใช้ปุ๋ยอะไรดีตามผมมาเลยครับ แปลงนี้ครับก็ได้ใช้สูตรสารของเราทุกขั้นตอนเลยนะครับส่วนผสมเนี่ยเราดีไซน์ให้เฉพาะแปลงนี้เลยเพราะว่าปีที่แล้วค่อนข้างดกนะครับปีนี้เลยก็ต้องวางแผนอย่างกระชับแล้วก็ให้มันจบ แล้วก็ปิดคอร์สได้ไวที่สุด นะตอนนี้เปิดตาดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วบำรุงดอกเรียบร้อยแล้วดอกทยอยบานแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมนู้นบ้างนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง รู้สึกว่าดอกจะสวยงามได้กลิ่นหอมมาถึงตรงนี้เลยครับ ปีนี้นะครับผมขอเน้นย้ำเรื่องการผ่าดอกนะครับฝากเรื่องนี้ไว้ให้พี่น้องทุกท่าน หรือง่ายๆเลยว่าให้ดูอย่างอย่างดีฮะใช่ไหมนุชดูดูอย่างดีเลยเพราะว่าไม่งั้นนะครับมันจะมีโอกาสที่จะไม่ติดได้การทำดอกเราออกดอกมาแบบนี้แล้วแล้วที่สำคัญคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำลำไยออกดีได้เหมือนปีนี้อีกหรือเปล่าในปีต่อๆไปไหนๆมันก็ออกมาแล้ว
ใช่จ้ะ
ทำให้มันติดลูกดกดีกว่าด้วยการพ่นยาบ่อยๆบำรุงบ่อยๆอย่างเช่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ใครเจอพายุเจอฝนไปวันนี้แดดมาผมแนะนำเลยก็คือต้องพ่นยา
รีบเลยเนาะรีบ
ผ่าดอกเลย รีบครับรีบพ่นยาผ่าดอกเพราะว่า อาทิตย์หน้าฝนจะมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นการทำสวนลำไยในช่วงดอกบานเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดหนึ่งครับต้องเช็คพยากรณ์อากาศเลย ว่า ฝนมีโอกาสตกเมื่อไหร่เพื่อที่จะดีไซน์ยาส่วนยาเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเติมเข้าไปเลยครับเต็มที่กับเขาเลยแคลเซียมผมเน้นให้ใช้เลยห้าขีดต่อพันลิตรไปเลยครับ เมกะซิงค์สามขีดครับ ท็อปเอ็นไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าฝนลงแล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือเกรดวอลครับสองร้อยห้าสิบซีซีแล้วก็เติมบูคีเลตเชื้อราฆ่าแมลงเอาไว้ครบจบในชุดชุดนี้พ่นทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันเลย แต่ข้อสำคัญที่สุดคือจำเป็นจะต้องพ่นเป็นละอองนะครับเพราะถ้าพ่นเปียกเกินไปแรงเกินไปจะทำให้ดอกที่ออกมาสวยๆแบบนี้ช้ำได้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางทำสวนลำไยกับนายชาตรีแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆได้ที่เพจ Facebook ครับปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไยผมชาตรีแล้วตากล้องแสนสวยของผมครับนุชวราพร
อุ๊ย
ลาไปก่อนครับคลิปนี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ